สวัสดีนักเรียนอย่างเป็นทางการนะครับนักเรียนชั้นม สอง เนาะชั่วโมงสองมาพบกับครูบัสนะครับอ่าคณิตศาสตร์วันนี้นะ ชื่อเรื่องว่า ฐานนิยม จดตามเลยนะครับ ฐานนิยม นะครับ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ตัวอย่างเลย มาทีหลังจดตามเลยนะครับ อ่านักเรียนครับ ทีนี้ดูดูเลขนะ มีทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะครับ ถ้าเป็นมัธยฐานเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ เราจะเรียงอันเรียงนะครับ จากมากไปน้อยหรือน้อยไปมากนะ แต่ว่าเรื่องฐานนิยมเนี่ยไม่ต้องเรียงนะครับ ให้เราดูว่าเลขอะไรเอ่ยที่มันมีมากที่สุดในข้อมูลชุดนี้ เลขตัวนั้นแหละคือคำตอบคือฐานนิยมนะครับนักเรียนช่วยครูดูหน่อยครับว่าเลขอะไรมากที่สุดในนี้
เลขเก้าครับ
เลขเก้าอ่าเลขเก้ามาดูสิครับว่าเลขเก้ามีกี่ตัวอ๋อครูครูพูดผิดครูหมายถึงว่า เลขอะไรเอ่ยที่มันซ้ำซ้ำกันมากที่สุดในในเนี้ยครูพูดผิดโอ้ขอโทษนะ
มี มีเลขเจ็ดกับเลขสามอะครูแต่
เลขเจ็ดครับ
อ่าเลขเจ็ดมีเลข
ว่าเลขเจ็ดเยอะกว่าครู
เลข เลขเจ็ดมี
สี่ตัวใช่ไหมครู
มีกี่ตัวนะ
เลขสาม
เลขเจ็ดมีมีสาม
สี่ตัวครูเลขเจ็ดมีสี่ตัว
เลขเจ็ดมีสี่ตัวเลขสามอ่ะ
เลขสามมีสามตัวค่ะ
เลขสามมีสามตัวอ่ะแสดงว่าอะไรมากกว่ากัน
เจ็ดค่ะ
เลขเจ็ดมากกว่าเลขเจ็ดคือฐานนิยมเสร็จแล้ว
แค่นี้เหรอครู
แค่นี้วันนี้
ง่ายจัง
ง่ายที่สุดแล้วฐานนิยมนะครับฐานนิยมคือเจ็ดอ่านะครับอ่าตัวอย่างถัดไปลืมบอกไปอันนี้ตัวอย่างที่หนึ่งต่อไปตัวอย่างที่สอง อ่ะนักเรียนครับ ข้อสองเลขอะไรที่ซ้ำกันมากที่สุดครับ
สิบสองค่ะ
สิบสองเหรอไหนครูขอดูก่อน
สิบสองกับเก้าอ่ะครู
สิบสองมีสองตัวเก้ามีกี่ตัว
สิบสองมีสามตัวไม่ใช่เหรอครู
สิบสองมีสามตัวอ่า
เก้ามีสามตัวค่ะ
สองมีสามตัว เก้ามีสามตัววงไว้ดีกว่าเก้ามีสามตัวแล้วก็ห้า
ห้าก็มีสามตัวค่ะ
อ้าวห้าก็มีสามตัวอ้าวสามตัวเท่ากันหมดเลยอะแล้วอะไรมันจะซ้ำกันมากที่สุดอะ
ไม่รู้อ่ะครู
อืมถ้าเจออย่างนี้นะถ้าเจอว่าซ้ำกันแบบสามตัวเท่ากันหมดเลยอย่างเงี้ยนะตอบไปว่าไม่มีนะครับเพราะว่าฐานนิยมต้องมีตัวเดียวเท่านั้นที่ซ้ำมากที่สุดนะถ้ามาซ้ำเหมือนกันหมดอย่างนี้นะครับนะครับเมื่อกี้ครูอ่านอ่านอ่านไลน์โรงเรียนเขาบอกว่าให้ให้ให้นักเรียนม.ต้นน่ะไปฉีดวัคซีนกันได้เลย อ่ะงั้นขอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวครูจะรีบปล่อยนะครับข้อสองไม่งงเนาะในเมื่อมันมันหาหนึ่งเดียวไม่ได้ที่ซ้ำกันมากที่สุดก็ก็นั่นเลยนะครับก็ไม่มีเลยนะครับอ่ะจดทันไหมจดทันไหม
ทันค่ะ
โอเคโอเคอันสุดท้ายแล้วตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะครับอ่ะทีนี้ช่วยครูดูหน่อยครับว่าตัวไหนซ้ำกันมากที่สุดเอ่ยเลขอะไรเอ่ย
มี หนึ่งแล้วก็สองแล้วก็
มีหนึ่งอ่ามีหนึ่งแล้วก็มีมีสองมีสองแล้วก็มีแค่
สอง
สามครับ
นี้เนาะแค่นี้สามมีสองตัวสามมีสองตัวใช่ไหมแต่ว่าหนึ่งมีหนึ่งมีสามสามตัวสองมีสามตัวนะครับอย่างเงี้
ใช่ค่ะ
อ๋อผมมองไม่เห็นครับ
ยเราตัดสินไม่ได้ใช่ไหมอะไรนะครับ
ผมมองไม่เห็น
แบบมองไม่เห็นเหรอไม่ไม่เป็นไรนะครับอ่ะทีนี้ทำหน้าจอเป็นแนวนอนยัง อ่ะทีนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับหนึ่งมีสามตัวสองมีสามตัวคือเราจะตัดสินไม่ได้ว่าหนึ่งหรือสองกันแน่ที่เป็นฐานนิยมนะถ้าเราตัดสินยากแบบนี้นะให้เราบอกว่าไม่มี <laughs> นะครับ ไม่มี จบวันนี้ นะก็คือว่าต้องต้องมีตัวที่ซ้ำมากที่สุดเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นถึงจะมีฐานนิยมโอเคไหมอย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่ง นะครับยากไหมฐานนิยม
ไม่ยากค่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่ยากอ่าโอเคเดี๋ยวครูจดงานที่สี่ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวครูเช็คชื่อแล้วเดี๋ยวปล่อยแล้วนะครับเพราะว่าทางโรงเรียนแจ้งให้นักเรียนสามารถไปฉีดวัคซีนกันได้แล้วนะครับ เหมือนกับว่าคิวเขาแบบไม่ได้เรียงตามที่เราอันนั้นอะ ที่เรา ที่เราวางไว้อะอาจจะอาจจะได้ฉีดก่อน นะครับ
โอ้โห น่ากลัวว่ะ เข็มนี่น่ากลัวแล้ว
ไม่น่ากลัว
โชคดีนะจ๊ะเพื่อนๆผมต้องไปฉีด
แต่ถ้าถ้าไม่ฉีดอ่ะจะน่ากลัวกว่านี้นะถ้าอาการรุนแรงอ่ะมันมันจะหนักกว่านี้นะไปฉีดอ่ะดีแล้วพาว
หนูมองไม่เห็นกระดานอ่ะ
หนูต้องทำหน้าจอเป็นแนวนอนนะแล้วก็ทำให้เต็มจอครับ แล้วก็ปักหมุดปักหมุดไปที่หน้าจอที่มีตัวเลขอะครับ
ตัดแล้วค่ะ พอดีเป๊ะเลย
อ่านักเรียน ครูให้เวลาอีกสองนาทีจดทันไหม
ทันค่ะ
อ่าจดให้เวลาแค่สองนาทีพอ ตอนนี้ครูเขียนโจทย์รอพวกเราอยู่
มันนั่งไม่ถนัดอ่ะ ก็ปังก็อยู่ตรงนี้อ่ะ โอ้ยตาลายว่ะ อยากนอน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 มาก
พาวรีบจดนะเดี๋ยวเพื่อนจะไปทำโจทย์กันแล้วนะ อีกหนึ่งนาที อ่าครูขยับมาที่ข้อสองแล้วกันอ่า อ่า นักเรียนครับโจทย์มาแล้ว งานที่สี่ อ่าไปแล้วนะไปแล้วนะใครไม่ทันบอกครูด้วยโอเคงานที่สี่นะครับมีข้อมูลมาให้หนึ่งข้อมูลนะครับให้เราหาสามอย่างด้วยกันนะครับคือค่าเฉลี่ยมัธยฐานฐานนิยมค่าเฉลี่ยทำยังไงดารินบอกเพื่อนหน่อย
ค่าเฉลี่ยเอาไปรวมกันค่ะ
เอาไปรวมกันแล้วทำไงต่อ
เอาไปรวมกันแล้วก็หารค่ะ
หารด้วยอะไรเอ่ย
หารด้วยทั้งหมดที่มีค่ะ
ใช่หารด้วยนับดูสิครับว่ามีกี่ตัวมีกี่ตัวก็หารด้วยจำนวนนั้นโอเคนะค่าเฉลี่ยนะครับไปดูตัวอย่างงานที่หนึ่งได้นะครับอ่ะทีนี้ไปดูตัวอย่างงานที่สองสิค่าเฉลี่ยอ่ะทีนี้มัธยฐานนะมัธยฐานนะครับให้เราให้เราเรียงก่อนนะครับอ่ะครูขอขอจดไว้ดีกว่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยสำคัญมากเลยนะครับเรียงก่อนนะครับเรียงก่อนแล้วค่อยจับตัวตรงกลางมาตอบนะครับถ้าตรงกลางมีสองตัวทำยังไงครับอ่าใครก็ได้ช่วยครูบอกครูทีดารินก็ได้ดารินบอกเพื่อนหน่อยถ้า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 เรียงเรียงแล้วเรียงแล้วตรงกลางมีมีสองตัวทำไง
เอาไปคูณกันค่ะ
no no
อ่ะ
บวกบวกกันแล้วหารสอง
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่านะครับจดไว้ดีกว่าสองตัวบวกกันหารสองโอเคนะสองตัวบวกกันหารสองนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีสองตัวนะโอเคมันมีสองตัวนะต้องบวกกันแล้วหารสองนะครับอ่าทีนี้ฐานนิยมวันนี้หาตัวที่มากที่สุดตอบจบเลยเนาะไม่ยากมั้งเดี๋ยวครูเช็คชื่อก่อนนะครับวันนี้เรียนเร็วหน่อยเพราะว่าพวกเราต้องไปฉีดวัคซีนกันละ